คือใบยางพารานะคะที่เห็นเป็นลูกกลมๆนี้ก็คือลูกยางค่ะ นี่ค่ะ ลูกยางพารานะคะ ส่วนนี้ที่เห็นเป็นดอกดอกก็คือเถาวัลย์ค่ะ ไม่ใช่ดอกของต้นยางนะคะ นี่ค่ะ ลูกยางจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ จะเป็นสามส่วนมากจะเป็นลูกรูปสามแฉกอะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสามแฉกนะคะ เมล็ดของยางค่ะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ถ้าพอสุกมันก็จะหล่นมันก็จะแตกออกมาค่ะ มีเปลือกแข็งๆอยู่ด้านในอีกนะคะ ดูสวยงามมากเลยค่ะ ลูกนะคะ บางลูกก็มีสี่แฉกเห็นไหม อันนี้ลูกที่เจริญเติบโตดีจะมีสี่แฉกนะคะ บางลูกก็มีสองค่ะ อันนี้นะคะจะมีเมล็ดข้างใน ส่วนลูกนี้ก็สามนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ เด็กๆก็จะเก็บไปเล่นกันนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ลูกยาง สมัยก่อนเขามียางยังไม่ค่อยเยอะอะไรค่ะ เวลาสุกเนี่ยเมล็ดยางเนี่ยมันก็จะหล่นลงพื้นนะคะ แล้วทีนี้ลูกไหนที่มีความสมบูรณ์ นี่ก็จะงอกมาเป็นต้นยางค่ะนี่ค่ะ งอกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเมล็ดก็ยังเกาะติดอยู่ที่ลำต้นนะคะ เนี่ยเราดึงออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือขึ้นมาเป็นต้นยางเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาจะนำไปปลูกเราก็นำไปทำการติดตา ก็จะเป็นยางติดตา ถ้าเราไม่ติดตามันก็ปลูกก็ไปเป็นยางพารา น้ำยางก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ อันนี้คือที่ ที่หล่นมาประมาณสอง สองสามเดือนในนี้นะคะ บางต้นก็สูงค่ะ ลองเห็นต้นนี้นะคะ เนี่ยสูงเยอะเลยนะคะ ต้นนี้โตเร็วค่ะ จะเห็นว่าเมล็ดงอกนะคะ กระเด็นไปทั่วเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือเมล็ด เมล็ดยางพารานี่นะคะ กระเด็นได้ไปไกลเลยค่ะ เวลาหล่นนะคะ แตกที่พื้น พอเมล็ดแตกมันจะดังเปี้ยเปี้ยนะคะ จากต้นถ้าเราเดินผ่านใต้ต้นยาง เวลาฤดูที่ว่า ยางมันแตกเนี่ย เราจะได้ยินเสียงนะคะ เดี๋ยวพยายามจะหาเปลือกให้ดูนะคะ ส่วนเปลือกเมล็ดยางเวลาร่วงเลยนะคะ สัตว์บางชนิดก็มาแทะกินนะคะ หรือว่ามดอะไรเงี้ยก็จะกินเนื้อข้างใน บางทีลูกที่ว่าเราจะไปปลูกเนี่ย ถ้าเกิดเป็นลูกที่มีน้ำหนักเบาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเมล็ดด้านในบางทีมดอาจจะกินไปแล้วค่ะ เมล็ดยางที่เรานำไปเพาะปลูกนะคะ เอาแบบไหนก็ได้ค่ะ ที่มันงอกนะคะ และหลังจากนั้นเราค่อยเอาไปติดตาเอาค่ะ ไปเลือกพันธุ์ยางเอาทีหลังได้นะคะ อันนี้นะคะ เจอแล้วค่ะ นี่ค่ะเมล็ดเปลือก เปลือกของเมล็ดยางนะคะ ที่มันอยู่ภายในค่ะ มันจะอยู่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ มีความคมนะคะ เวลาเดินเหยียบนี่จะบาดเท้าได้ง่ายเลยนะคะ ในสวนยางค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเราไปนำไปทำเป็นพวงกุญแจนะคะ เป็นขัดให้สะอาดอะไรเงี้ย ทำเป็นของที่ระลึกก็ได้ค่ะ แปรรูปได้นะคะ อันนี้แสดงว่าเวลาอยู่ในเมล็ดมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่มีความแข็งมากนะคะ แล้วก็คมคมมากด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เมล็ดยางที่สมบูรณ์นะคะ ต้นหนึ่งให้เมล็ดได้เยอะมากเลยค่ะ ส่วนนี้คือต้นยางปีที่แล้วนะคะ เขาเรียกว่าต้นยางเก่านะคะ อย่างเงี้ยเขาจะไม่เอาไปติดตาเลยนะคะ ถือว่าเป็นต้นที่แก่มากแล้วค่ะ อันนี้คือเขารอยตัดหญ้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้มันร่วงเกือบจะหมดเลยค่ะ เมล็ดยางอ่ะ เหลือที่ต้นนี้เป็นแบบที่เป็นรุ่นหลังรุ่นสุดท้ายแล้วอะค่ะ รุ่นก่อนๆเขาจะหมดประมาณเดือนสิงหากันยานะคะ เมล็ดที่แตกค่ะ ส่วนนี้เป็นต้นที่ว่าหลงฤดูอยู่ค่ะ ยังมีดอกให้เห็นมั่งอยู่ค่ะ